สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ กระบะสปอร์ตนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เช่นเคยนะตัวนี้นะมีระบบ Easy Lift นะครับ ช่วยอ่าในเรื่องของการผ่อนแรงนะครับ สามารถที่จะยกนิ้วก้อยนิ้วเดียวได้นะครับ โอเคครับ ยกไม่ได้นะครับ เราสามารถยกได้สองมือนะเบาๆเลย นะครับ เรามามาดูด้านข้างกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดแต่งอ่า Y นะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับซุ้มล้อนะครับจะมีเอกลักษณ์มากนะครับ อ่า นี่เลย อ่า อีกครั้งนะครับ ล้อแม็กนะครับ ตัวเดิมเนี่ยเป็นอ่าแม็กสิบแปดนะครับ แต่ว่าอ่า ตัวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าแถมฟรีให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะเป็นแม็กสิบแปดนะครับ อ่า หน้ากว้างเจ็ดห้านะครับ อ่า เต็มเต็มแบบนี้ไปเลยนะครับ ยางออฟโรดนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของอ่า กระจังหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบกระจังหน้านะครับ ครอบดำเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยสีดำด้านนะครับ อีกทั้งสเกิร์ตด้านหน้านะครับ อ่า อ่า ทำสีก็ได้นะครับ หรือไม่ทำสีก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวอ่าตัวเก่าของทางฟอร์ด ของเดิมเนี่ยยังมีอยู่นะครับ เราทำการครอบเข้าไปนะครับ อ่าทำการครอบเข้าไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะสำหรับ
คุณลูกค้าเนี่ยที่อ่าต้องการชุดแต่ง Y นะคะแต่ว่าอ่าอุปกรณ์ตัวเดิมเราก็ยังมีติดอยู่นะครับตัวนี้เราก็แถมให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับในเรื่องของ
อ่ะชุดแต่ง wide body ชุดแต่ง wide นะครับเราแถมให้นะครับแม็กยางเราแถมให้นะครับ ดอกเบี้ยตามอีกต่างหากนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะครับ อ่ากระบะ Ranger Next Gen นะครับ Sport นะครับสี่ประตูตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้ที่นะศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าสี่สองเก้าหกห้า หนึ่งเก้าเก้าสี่สองเก้าหกห้านะครับวันนี้ได้เมียขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ
Let me be your rhythm tonight. Move your body, move your body. Your body's poetry.